เก็บงานส่งงาน test งานนะครับ แล้วก็จะเป็น ทางระบบบำบัดน้ำนะฮะเข้าไปช่วยกันขนท่อขนอะไรต่างๆครับ แล้วก็งานอื่นๆนอกเหนือจาก ที่พูดมาฮะอีกหลายงานเลยครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะฮะจะเป็น จะต้องไม่หยุดคิดไม่หยุดพัฒนาระบบของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ครับผมแค่นี้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับอันที่หนึ่งแล้วขอฟังหมายเลขสองนะครับหมายเลขสองหมายเลขสองได้กี่คะแนนครับยี่สิบอ่ะกลุ่มนี้กลุ่มอะไรครับผมเชิญเลยครับ
ครับข้อหนึ่งความสามัคคีคือเรา ครับข้อหนึ่งคือเราทำงานแบบสามัคคีกันเราทำงานเป็นทีมไม่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งมีความเสียเปรียบได้เปรียบ แล้วสอง เราทำงานแบบตรงเวลา เพราะว่าเราเคร่งเรื่องตรงเวลาครับการทำงาน ข้อสามเรามีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่หัวหน้าหัวหน้าแจกแจกงานให้ในแต่ละส่วน เพื่อที่รับผิดชอบ ไม่ให้แบบมันไปตก พร่องในเรื่องกระบวนการ ครับ ความซื่อสัตย์เรามีความซื่อสัตย์ในหน้าที่การงานคือว่าอย่างเราซื่อสัตย์ในหน้าที่การงานเรา แบบเรื่องอื่นเราก็ไม่น่าจะเป็นห่วงครับ
ยอดมากครับขอฟังกลุ่มที่สามเลยครับกลุ่มที่สามอ่ะเชิญเลยครับ
ครับ กลุ่มที่สามครับ ตัวแรกเราต้องมี time นะครับเพราะความตรงต่อเวลานะครับ การตรงต่อเวลามันจะทำให้เราประสบผลสำเร็จในการทำงานนะฮะประสิทธิภาพในการทำงานก็จะดีขึ้นนะครับผม ตัวที่สองเราต้องมีความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจ การทำงานร่วมกับผู้อื่น ต้องเข้าใจหน้างาน ต้องเข้าใจความรู้สึก ต้องเข้าใจวิธีการของแต่ละคน ต้องเรียนรู้วิธีการของแต่ละคนถึงจะทำงานร่วมกันได้ครับผม ตัวที่สามตัว A attitude เราต้องมีทัศนคติที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน ต่องาน ต่อผู้อื่นนะครับ แล้วก็เราต้องมี positive thinking การคิดเชิงบวกนะครับ ตัวสุดท้ายตัว M management เราต้องมีวิธีการจัดการ การจัดการที่ดีมันจะทำให้เราไปสู่การทำงานที่ประสบผลสำเร็จ ส่งผลต่อประสิทธิภาพที่ดี สุดท้ายมันรวมกันแล้วมันจะเป็นคำว่าทีมที่แปลว่าทุกคนทุกองค์กร ทุกหน่วยงานต้องทำงานเป็นทีมถึงจะบรรลุเป้าหมายที่ดีขอบคุณครับ
อ่าเยี่ยมมากครับคราวนี้เนื่องจากว่านี่เป็นกิจกรรมที่เลือกก็จะมีรางวัลให้ครับอ่ะเดี๋ยวรางรางวัลรางวัลน้อยเถอะไป อ่าอ่ากลุ่มนี้อยู่ข้างหลังก่อนนะครับผมอ่ะ
ทีมที่สิบนะคะมิตรภาพลาบเป็ด
อ่ะรางวัลที่จะให้นะครับมาจากคุณเต้ยนั่นเองนะเป็นรางวัลกิจกรรมดีเด่นนะครับรางวัลที่หนึ่ง
สามพันบา
สามพันบาทนะครับอ่า
ท
อ่ะ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวมีตัวแทนส่งมอบอ่ะอ่ะคุณเต้ยอ่ะคุณเต้ยมอบนะครับ อ่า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 ครับอ่ารับมอบครับถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะครับ อ่าบางรูปนะครับ
รับไปฮะรางวัลชนะเลิศจากทีมมิตรภาพลาบเป็ดสามพันบาท
อ่า เท่านั้นทีมที่ชนะเลิศยังไม่พอครับคุณ
เลือกรางวัลพิเศษได้ด้วย
คุณมีสิทธิ์หยิบรางวัลอะไรก็ได้ที่คุณชอบหนึ่งอย่างมาให้ถูกพื้นกล้วยครับล่มหมวกครับหยิบไปคนละหนึ่งชิ้นเท่านั้นครับ
มีกล้วยมีร่มแล้วก็มีหมวก
มีเวลาสิบวินาทีเท่านั้นนะครับ
กล้วยร่มกับหมวก
หยิบแล้วหยิบไปนะเก้าแปดเจ็ด
อยากได้กระเป๋าอ่ะ
หก ห้า
ได้กระเป๋า
สี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลาครับหมดเวลาเอาได้แล้วครับได้กล้วยใช่ไหมครับ อะไรนะ เอากล้วยใช่ไหมเอาไปเลยครับผมโอเคครับเอาเชิญกลับที่นั่งได้เลยนะครับผมเอาตบมือให้กลุ่มนี้หน่อยนะครับผมอ่ะกลุ่มที่สองครับกลุ่มที่สองกลุ่มไหนนะ
กลุ่มไหนได้รางวัลที่สอง
กลุ่มไหนอ่ะกลุ่มนี้รางวัลที่สองครับชื่อกลุ่มอะไรมาที่กลุ่มเลยครับอ่ะกลุ่มที่สองครับก็จะมีรางวัลนะครับพิเศษจากคุณเต้ยเช่นเดียวกัน
รางวัลที่สอง จากทีมอะไรคะพี่เพียว
ทีมอะไรครับชื่อทีมหงทองครับ
ทีมหงทอง
สองพัน บาทนะครับ
สองพันบาทไหนล่ะเชิญรางวัลสาวเชิญรางวัลเรา ทีมที่หกนะคะทีมหงทอง ไม่ยังไงผู้ใดผ่ามาเบรดมากน่ะ
โอ้มีมีมีภาพโชว์ด้วยครับโอ้ อ่า
สุดยอด
อ่ามีหลักฐานนะครับผมอ่ะคราวนี้ครับถ่ายรูปแล้วเนาะทีมหงทองครับ อ่ะโอเคครับ
เสียงปรบมือให้กับทีมหงทองค่ะ
สิบวินาทีเท่านั้นนะครับหยิบอะไรก็ได้นะครับเก้า
เลือก
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ ไม่ได้ครับอันเดียวอันเดียวครับสามสามแล้วครับสามสองอ่ะได้ครับหนึ่งศูนย์อ่ะขอบปรบมือให้กลุ่มหงทองหน่อยครับผมอ่ะ กลุ่มที่สามครับกลุ่มที่สามเชิญเลยครับเรียกเรียกสมาชิกมาด้วยนะครับเรียกสมาชิกมาด้วยนะครับ
รางวัลที่สามรางวัลที่สามนะ รางวัลที่สามนี้รับรางรางวัลไปหนึ่งพันบาท
อ่าหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะครับผม อ่าตัวแทนกลุ่มรับมอบนะครับตัวแทนกลุ่มรับมอบ
อันนี้จากทีมอะไรเอ่ย
ชื่อทีมอะไรนะ กลุ่มคนคนเทาๆคนเทาๆอ่าถ่ายรูปนะครับ
คนเทาเทา
อ่ะสิบวินาทีครับสิบ เก้า
ได้หมดครับได้หมดเลยครับ
แปด เจ็ด เจ็ดแล้วครับหก ห้า สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลาครับอ่าเชิญเชิญครับเชิญกลับที่ไปที่ชอบที่ชอบนะครับอ่ะกลุ่มนี้ครับกลุ่มไหนได้คะแนนเยอะอ่ะกลุ่มสิบมาก่อนนะครับกลุ่มนี้กลุ่มทีมสาว packing ครับเชิญครับกลุ่มทีมสาว packing ครับ อ่ะกลุ่มทีมสาว packing นะครับ คุณเต้ยไม่มีอีกพันหนึ่งเหรอครับ
คุณเต้ยมีอีกไหม
ทีมสาว packing นะครับผม
อีกให้ให้ให้รางวัลชมเชยเลย
ห้าร้อยหนึ่งร้อยบาท
ชมเชยชมเชยครับอย่างน้อยก็สองกลุ่มแล้ว อ่ะห้าร้อยห้าร้อยอ่ะ
ทีมละห้าร้อยนะ
อ้าวตัวแทนกลุ่มสาว packing ครับ คุณคุณเต้ยพยายามแล้วนะ อ้าวรับมอบครับห้าร้อยนะครับชมเชยนะครับผมอ่ะอ่ะมาอ่ะโชว์ป้ายด้วยโชว์ป้ายจะถ่ายรูปนะครับ อ่ะถ่ายรูปหน่อยครับ อ่าโอเคครับสิบวินาทีเท่านั้นนะครับสิบ เก้า ครับแปดเจ็ดหกห้า
โอ้คนละกลม
สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลาครับกลุ่มสุดท้ายครับวันนี้เลยครับกลุ่มอะไรนะครับสมาชิกเรียกมาด้วยครับเรียกสมาชิกมาด้วยนะฮะกลุ่มสิงห์กระทิงสวยนะครับผมอ่ะคุณเตยครับสามร้อย เออสามร้อยสามร้อยพอครับสามร้อยพอครับจะได้ไม่เท่ากัน อ่ะเชิญครับอ่ะตัวแทนกลุ่มรับมอบหน่อยครับ
แจกข้างหน้าเลยไหม
อ่ะเชิญครับเชิญ อ่ะถ้ามีโอเคครับถ้ามีสมาชิกเป็นเพื่อนแดนเซอร์ใช่ไหมหยิบหยิบแทนได้นะครับอ่ะสิบเก้าแปด เจ็ดหกห้า สี่ สาม สอง หนึ่งศูนย์นะครับหมดเวลานะครับอ่ะตบมือนะครับผมคราวนี้ของเหลือทำยังไงดี กลุ่มไหนคิดว่าตัวเองอยากได้ครับยกมือครับอ่ะกลุ่มนั้นครับยกมือกลุ่มแรกเลยครับ มาเลยครับออกมาเลยนะครับออกมาเลยนะครับ เอามีสองคนด้วยนะครับผม อ่ะ กลุ่มไหนคิดว่าตัวเองอยากได้ครับอ่ะมาครับก นี้ยกมือครับ มาเลยครับมาเลยนะครับ รวมก่อนนะครับเดี๋ยวจะนับเวลาให้นะครับสิบวิเท่านั้นนะพร้อมนะครับ อ่าสามกลุ่มนี้นะสามกลุ่มนี้นะครับเดี๋ยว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 จับเวลานะพร้อมนะครับอ่านะ อ้าวหนึ่งสองสามสี่เก้า แปดเจ็ดหก
คนละชิ้นครับคนละชิ้น
ห้า สี่ สามสอง
คนละชิ้นครับ
หนึ่งชิ้นเดียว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 ครับอย่าเอาไปหลายชิ้นเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาชีวิตต้องเลือกนะครับเอาอะไรไปชิ้นเดียว เอาของยังไม่หมดอีกอะคุณไหนอยากได้ครับคุณไหนอยากได้อีกเอามาครับมาเลยครับมาเลย
มาเลยค่ะ มาเลย
มาครับเอาที่เหลือก็มาเลยครับที่เหลือใครอยากได้มามารวมครับเดี๋ยวขอนับเวลาก่อนนะมายืนอยู่ก่อนมายืนอยู่ก่อนนะครับมา
เดี๋ยวก่อนครับ รอก่อน รอก่อนจะ
อยากอยู่ตรงไหนอยู่
แต่ระวัง
พึ่ง
นะครับ
ยังเหลือเยอะนะ
อ่ะพร้อมนะครับสิบเก้า ไปครับชิ้นเดียวนะแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งชิ้นเดียวเอาชิ้นเดียว ศูนย์นะครับหมดเวลามีใครยังไม่ได้ครับมีใครยังไม่ได้ มาครับมาหยิบครับมาหยิบครับอ่ะมาหยิบครับมีใครยังไม่ได้ครับ ใครยังไม่ได้ครับใครยังไม่ได้
ที่ขายบอกเลยเนี่ย
อ่าเอามาครับอ่ะ มาเป็นคนสุดเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวมารวมกันเดี๋ยวจะนับสิบนะโอเคมาเลยครับพร้อมเลยครับเอาใครยังไม่ได้ครับใครยังไม่ได้คุณเต้ยได้ยังครับ อ่ะพร้อมนะพร้อมนะครับอ่ะสิบเชิญเลยครับเก้า แปดเอามาครับเจ็ด หก ห้า สี่ สามสอง หนึ่ง ศูนย์อ่าโอเคทุกคนตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
เดี๋ยวปรบมือให้กับโค้ชเพียวเลยค่ะ เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมอบโชคให้กับ ทุกท่านเลยต่อเลยนะคะ